สวัสดีครับเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะครับกับวิชาคณิตศาสตร์นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการบอกเวลาด้วยนาฬิกาแบบใช้ตัวเลขครับ เด็กๆครับ ที่บ้านของเด็กๆ มีนาฬิกาแบบไหนบ้างเอ่ย อ่าที่เด็กๆบอกมานะครับ ว่าบ้านของเด็กๆนะครับ มีนาฬิกาแบบหน้าปัดนะครับ แล้วก็มีนาฬิกาแบบใช้ตัวเลขนะครับ นาฬิกาแบบ ที่ใช้เข็มนะครับ ก็จะมี นาฬิกาข้อมือ นาฬิกาที่แขวนตามผนังบ้าน นะครับ แล้วก็นาฬิกาที่ใช้ตัวเลขนะครับ ก็เช่น สมาร์ทวอช นะครับ หรือว่านาฬิกาจากโทรศัพท์มือถือ หรือว่านาฬิกาในคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้นะครับ การบอกเวลาด้วยนาฬิกาแบบใช้ตัวเลขนะครับ ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ พร้อมแล้วไปกันเลย การบอกเวลาด้วยนาฬิกา การบอกเวลาด้วยนาฬิกาแบบใช้ตัวเลขครับ รูปแรกนะครับเป็นรูป เรือนนาฬิกาครับ เป็นนาฬิกาแบบใช้เข็มนั่นเองนะครับ ใช้เข็มในการบอกเวลา โดยมีตัวเลขนะครับที่แสดงบนหน้าปัดตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขสิบสองครับ ต่อไปรูปที่สองนะครับ เป็นนาฬิกาแบบใช้ตัวเลขนะครับ หรือว่านาฬิกาดิจิตอลนั่นเอง นะครับ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ในนี้นะครับเขาบอกว่านะครับ รูปนี้นะครับจะแสดง การบอกเวลา นะครับ ด้วยนาฬิกาแบบใช้ตัวเลขนะครับ สิ่งที่เด็กๆต้องสังเกตนะครับเขาบอกว่าตัวเลข หน้าเครื่องหมายนะครับ จุดสองจุด หรือ เรียกว่าเครื่องหมายทวิภาคนะครับ แสดงเวลาเป็นนาฬิกา ตัวเลขหลังเครื่องหมายจุดสองจุดนะครับ แสดงเวลาเป็นนาที ในรูปภาพนี้นะครับ ตัวอย่างก็คือนาฬิกาเรือนนี้บอกเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีครับ มาดูตัวอย่างต่อไปเลยนะครับ อ่าเด็ก ลองทายซิว่า นาฬิกาที่คุณครูให้ดูนี้เป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนครับ อ่า กลางคืนเก่งมากครับ แล้วเด็กๆนาฬิกานี้ครับบอกเวลาเท่าไหร่เอ่ย อ่าเก่งมากครับ เวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาที ต่อไปครับ นาฬิกาเรือนต่อไปครับ บอกเวลาเท่าไหร่เอ่ย เก่งมากครับ เวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาที เวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีเป็นกลางวันหรือตอนกลางคืนครับ อ่า ตอนกลางวัน เก่งมากครับ ต่อไปเลยนะครับ นาฬิกาเรือนนี้บอกเวลาเท่าไหร่ครับ อ่า เก่งมากครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีเป็นช่วงเวลากลางวันหรือกลางคืนครับ เป็นช่วงเวลา กลางคืนครับ กลางคืนครับ เพราะคุณครูเคยบอกไปแล้วใช่ไหมครับ เคยสอนไปแล้วว่า ถ้าเวลาหลัง สิบแปดนาฬิกา นะครับ จะเริ่มต้นเป็นเวลา กลางคืน นะครับ ต่อไปเลยนะครับ อ่า นาฬิกาเรือนนี้บอกเวลาเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา อ่า ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นกลางวันหรือกลางคืนครับ เป็นการบอกเวลาช่วงกลางคืนนั่นเองนะครับ อ่า เมื่อเด็กๆเรียนจบกันแล้วนะครับ วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดนะครับ มาให้พวกเราได้ทำนะครับ การบ้านวันนี้นะครับ ให้นักเรียนนะครับทำแบบฝึกหัดหน้าที่ ห้าสิบหก ครับ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ ถ่ายรูป ลงใต้โน้ตที่คุณครูได้ทำไว้ให้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย